สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็วันนี้เรามาดูออเดอร์เมื่อวานศุกร์กันนะครับ ก็มีผมเข้าไปสองออเดอร์นะครับ จังหวะแรกโดน stop loss หรือว่า คือผมรู้สึก ไม่ปลอดภัยแล้วก็เลยออกไปเกือบเกือบทุนนะครับผม จี เจ นะผม ก็จังหวะนี้นะครับ ที่ผมตัดสินใจออกนะครับ เพราะว่าถ้าเราดู time frame day นะครับ time frame day เขาจ่อเบรกนะครับผม ต่อมาดูสี่ชั่วโมงนะครับผม time frame สี่ชั่วโมงนะ ก็จ่อนะครับผม แต่ว่าสี่ชั่วโมงแท่งก่อนหน้านะเขาจบ bearish ไส้ เอ๊ะ เนื้อเทียนเขาค่อนข้างใหญ่นะครับ แสดงว่าแรงขายเข้ามาเยอะนะครับผม มามาดูหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงแบบ จ่อจนไม่รู้จะจ่อยังไงละ คือจังหวะเนี้ยผมก็ตัดสินใจเข้าไปนะครับ หลังจากที่แท่ง สิบห้านาที แท่งนี้นะครับ จบ bullish นะผม แล้วเขาก็ลงมาทำไส้ ผมก็เลยเข้าเบรกนะครับผม แต่จังหวะนี้ผมตัดสินใจออกเพราะว่า time frame time frame สี่ชั่วโมงเขายังไม่จบแท่งนะครับ ถ้า แท่งนี้จบ bullish นะครับ หรือว่าแท่งนี้เป็นแท่งเขียวนะครับ ผมว่ามีไปนะครับ มีโอกาสไปนะครับ อืมจังหวะนี้ผมก็เลยตัดสินใจออกเพราะว่า time frame สี่ชั่วโมงยังไม่จบแท่งนะครับ ก็เหมือนแต่ว่าเขาไม่มีแรงที่จะ break time frame day ได้นั่นเองนะครับ ผมก็เลยออกไปนะ แล้วจังหวะนี้ผมลืมดูว่า เห็นตอนเขาจะลงแล้วแหละ หนึ่งเลยคือเขา sideway มาทั้งวันนะครับผม จี เจ นะ แล้วก็ถ้าเราดูดีๆนะครับ แท่งหนึ่งชั่วโมงแท่งนี้นะครับ เขาจบ มีไส้ทางด้านบนแค่นิดเดียวนะครับ แสดงว่ามีแรงขายเข้ามาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสที่ดีถ้าเราเข้าเบรกนี้ stop loss ตรงนี้นะครับผม อืม ผมมาเห็นอีกทีก็เขาลงไปแล้ว ก็เลยปล่อยไปนะครับ ส่วนเมื่อวานผมตามทองกลับคืนมาได้นะครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้ที่ผมเข้านะครับ time frame สี่ชั่วโมง อ่ะ มาดูช็อตนี้ก่อนนะครับ ว่าทำไม ถ้าเราดูหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงนะครับ เราจะเห็นว่าช็อตนี้นะครับ แท่งนี้นะครับ เบรกออกจากกรอบมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กรอบสะสมตรงนี้นะครับ แล้วก็พักตัวหนึ่งแท่งสวยๆนะครับ บางคนอาจจะเข้าไปทันทีนะครับ เพราะว่าเบรกออกมา แล้วก็ พักตัวหนึ่งแท่งนะครับ ซ้ายมือ ถ้าเราไม่ดู time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วเราดู time frame สามสิบนาทีนะครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้เป็น clean range นะครับผม หรือก็คือ เขาลงแรงแบบไม่มี แนวต้านอยู่นั่นเองนะครับ แต่พอดีผมเห็นหนึ่งชั่วโมงเขามีแนวต้านนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะยังไม่เข้านั่นเองนะครับผม นี้ผมมารอ เขายกโลนะครับ เห็นไหมครับ บริเวณนี้เขาสร้างแนวรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าช็อตนี้นะครับ ผมก็ยังไม่เข้านะ เนี่ยที่เขาเบรกเนี่ย เพราะว่าหนึ่งเลยคือ แท่งนี้เขาเป็น doji นะครับ เหมือนแรงซื้อเขายังไม่มานะครับ แต่แท่งนี้แรงซื้อเขาเริ่มมานะครับ ผมก็เลย เลือกที่จะเข้าจังหวะเบรกตรงนี้นะครับผม จังหวะที่ time frame สิบห้า นาทีกำลังจะเบรกนั่นเองนะครับ นี่นะ ก็คือเหลืออีกสิบวิจบแท่งสิบห้า นาทีนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจเข้าไปก่อนที่ time frame สิบห้า นาทีจะจบแท่งนะครับ เพื่อลุ้นให้เขาขึ้นไปต่อนะครับ อืม ก็เลยตามกลับคืนมาได้นะครับผม ส่วนเมื่อวานอาจารย์มีเข้าช็อตนี้นะครับ เราจะเห็นว่าขอดูหนึ่งชั่วโมงนิดนึง หนึ่งชั่วโมงเขาจบมีไส้ทางด้านบนนะครับ นี่ครับแท่งนี้นะครับ มีไส้ทางด้านบนนะครับ แล้วก็ time frame สามสิบ นาทีนะครับ จบไม่มีไส้ทางด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับ การที่แท่งเทียนจบไม่มีไส้ทางด้านล่างนะครับ แสดงว่ามีแรงซื้อเข้ามาเยอะนะครับ อาจารย์เขาเข้าช็อตนี้นะครับ ช็อต ต้องดูห้านาที นี่ความความลับระดับประเทศเลยเนี่ย นี่ตรงนี้ เขาเข้าจังหวะที่ time frame ห้านาทีนะครับ แท่งนี้นะครับ เขาจบ bearish ใช่ไหมครับ แล้วก็แท่งถัดมาเขาทำหลุด low แล้วก็กลับมาเบรก การที่เขากลับมาเบรกก็คือจังหวะเข้าเขานะครับ กลับมาเป็นแท่งสีเขียวนั่นเอง stop loss ก็ตรงนี้นะครับ หรือว่าจะปลายไส้ทางด้านล่าง time frame สามสิบ นาทีก็ได้ time frame สามสิบที่สามสิบ นาทีที่ไม่มีไส้เมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นจุด stop loss ที่ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเขาไม่มีไส้ทางด้านล่างก็คือเขาไม่ควรหลุดตรงนี้ไปแล้วนะครับ ก็เท่ากับว่า stop loss เขาประมาณร้อยกว่าจุดเท่านั้นนะครับผม อืม แล้วเขาก็ถือมาประมาณเจ็ดร้อยจุดนะครับ แล้วก็ปิดไป เพราะว่า เขาลุ้นให้ขึ้นมาเติมไส้หนึ่งชั่วโมง แต่ถ้าเบรกไปได้ก็มีโอกาสขึ้นไปต่อนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปพบกันในสุ่มวันพาเททองนะครับผม ขอบคุณครับ